ครับผมก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทาง KS อะไรนะครับนำมาชมรถไถ ที่มีอยู่ในสต็อกนะครับทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้จะอัปเดตรถ อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้รถทั้งหมดมีทั้งหมด 20 คันนะครับ ทั้งเป็นรถไถคูโบต้า นะครับรถเกี่ยวข้าวนะครับ รถไถนิวฮอลแลนด์รถไถจอห์นเดียร์นะครับ ยันมานะครับมี เกือบทุกค่ายนะครับมีหลายค่าย เดี๋ยวจะนำชมทีละคันนะครับ ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ L4708 SP ตัวนี้นะครับ เป็นรถปี 58 นะครับจดทะเบียนปี 58 ติดคีบตั้งแต่ออกจากศูนย์เลยนะครับคีบของตราช้างเลยนะครับ SGB 470 ครับนะครับสวยๆเลยนะครับคีบสวย ตัวรถสวยครับ500 กว่าชั่วโมงครับรถสภาพสวยมากครับรีวิวไปทีนึงแล้วครับคันนี้ก็จะ นำชมไม่เยอะนะครับ รถสภาพสวยๆเลยครับ เดิมทั้งคันครับนะคันนี้สวยมากเลยนะครับ น้องๆรถใหม่นะครับไม่ค่อยได้ใช้งานครับรถคีบส่วนใหญ่คีบปีละครั้ง ตัวนี้ปี 58 นะครับติดคีบ นะครับ สภาพสวยครับ เดิมทุกจุดนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาทนะครับ รถที่นี่จะแถมส่งฟรี 300 กิโลเมตรทุกคันนะครับตามราคาที่แจ้ง ต่อมาคันที่ 2 ครับ M6040SU M6040SU นะครับรถปี 55 ครับเก็บสภาพให้เรียบร้อยครับ นะครับ ระบบรั่วซึมสารเหลวแล้วก็เก็บสีครับเรียบร้อยหมดนะครับคันนี้นะครับ 369,000 บาทครับ 369,000 บาทรถปี 55 อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับใบดันพันหลังครับตัวนี้ M60 ต่อมา L3608 ครับ L3608 รถปี 53 อุปกรณ์ 3 ชิ้นครับคันนี้ นะครับให้หมดเลยนะครับใบดันผานหลังแล้วก็โรตารี่ครับ ตัวนี้ 269,000 บาทครับ 269,000 บาท 3 ชิ้นนะครับ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีครับนะครับคันนี้ 36 DT นะครับ อันนี้นะครับ ต่อมาคันต่อมาครับยันมานะครับ EF 393T นะครับยันมา39 แรงนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยครับเก็บสีนะครับยางคู่หน้าใหม่ครับ ครับยางหน้าใหม่ๆสีสันสวยงามครับ ตัวนี้ปี 55 ครับยันมาปี 55 นะครับ ราคาอยู่ที่ 249,000 บาทครับ 249,000 บาท นะครับยันมา39 แรงปี 55 นะครับ ใบดันผานหลังนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น 249,000 บาท นะครับรถปี 55 ส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกครับต่อมาคัน นี้เป็น 3408 DI ครับ 3408 DI ปี 52 ครับคันนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับเดิมๆครับสวยเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีนะครับเครื่องไม่เคยแกะน็อตคัตไม่เคยตัดท่อนนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้ 34 DI ปี 52 เล่มพร้อมนะครับอุปกรณ์ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์อะไรเลย <laughs> ตัวเปล่า นะครับตัวเปล่าอยู่ที่ 169,000 บาทครับตัวเปล่า 169,000 บาทนะครับเดิมๆนะครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดี ตัวนี้ไคโอติ EX40 รถใช้งานครับเอาไว้อัดฟางนะครับยังอัดอยู่อัดทุกวันนะครับคันนี้ยังไม่ได้ขายนะครับ เครื่องอัดฟาง KMT นะครับ ต่อมา M95 นะครับ M9540 นะครับ พี่ใหญ่นะครับ ตัวนี้รถปี 53 นะครับ สภาพเดิมๆครับ M95 นะครับ ปี 53 ราคาอยู่ที่ 539,000 บาทครับอุปกรณ์ใบดันผันหลังนะครับ เป็นผาน 7 นะครับ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีครับตอนนี้ M95 539,000 บาทครับใบดันผาน 7 ส่งฟรี 300 กิโลเมตรนะครับผม M95 ต่อมา 20 คันเนี่ยติดจองไปแล้ว 4 คันนะครับยังว่างอยู่ 16 คันนะครับ ที่ผ่านมายังไม่มีคันไหนโดนจองนะครับมีต่อมาเป็นรถอัดฟางครับตัวนี้จองแล้วครับเราจะส่งนะครับ เป็นของตราช้างครับคูโบต้า ขอบพระคุณลูกค้าจังหวัดพัทลุงครับ ตัวนี้รอส่งเช้านี้แหละนะครับผม คันต่อมาเป็น 34 DI 34 DI นะครับตัวนี้ตัวเปล่า 159,000 บาทครับตัวเปล่านะครับ 159,000 บาทรถปี 52 เช่นกันครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีนะครับ คันต่อมา34 3408 DT ครับตัวนี้ใบดันผันหลังรถปี 51 เล่มพร้อมโอนนะครับ 179,000 บาทครับ 179,000 บาท M 5000 SU ปี 53 M 5000 SU ปี 53 ใบดันผันหลังนะครับ 279,000 บาทครับ 279,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ต่อมา 45 DI 45 DI นะครับ ยางคู่หน้าใหม่ครับยางหลังสภาพดีสีเดิมทั้งคันใบดันผันหลังครับ นะครับตราช้างทั้งคู่ครับใบดันตราช้างผันหลังตราช้าง รถปี ตัวนี้น่าจะปี 53 นะครับเดิมทั้งคันเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดี 249,000 บาทครับเดี๋ยวเช็คเพิ่มเติมให้หลังคาเบาะไฟทุกอย่างนะครับ 249,000 บาทส่งฟรี300 โล ต่อมา KMT ตัวนี้ขายครับ KMT สภาพสวยๆเลยครับ นะครับ ตัวนี้สวยนะครับอาจจะดู นะครับ ห้องลูกสูบไม่มีรอยเชื่อมเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับ การสูบห้อง ตัวนี้นะครับ สีเดิมนะครับ สภาพสวยเลยนะครับตัวนี้เป็นระบบน้ำมันนะครับชุดมัดสวยครับไม่ต้องอัดจระบีนะครับ เป็นระบบน้ำมันหล่อเลี้ยง KMT บล็อกใหญ่ตัวนี้ 29,000 บาทส่งฟรีเหมือนกัน300 กิโลเมตรแรกนะครับ คันนี้ยังเก็บสีอยู่นะครับ ตัวนี้เป็น34 DT ปี 50 เล่มนะครับเล่มทะเบียนคันนี้ เก็บงานให้ใหม่หมดนะครับเช็คระบบรั่วซึมระบบ ไฟ นะครับเก็บสีให้ใหม่ทั้งคัน 179,000 บาทครับส่งฟรี300 กิโลเมตรนะครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีครับ ใบดันพันหลังแล้วก็คลาดนะครับเดี๋ยวพันหลังจะเปลี่ยนใบให้ใหม่ทั้ง5ใบนะครับ ใบผานใส่ให้ใหม่หมดเลยนะครับเดี๋ยวรอประกอบนะครับเก็บสีเสร็จแล้ว อันนี้34 DT ปี 50ตัวนู้นจอห์นเดียนะครับจอห์นเดีย นะครับเพาเดียว5310ครับ 200,000 บาทถ้วนครับใบดันพันหลังนะครับ 200,000 บาทถ้วน ต่อมา M 5000 SU M 5000 SU นะครับยางดี4เส้นสีเดิมทั้งคัน ตัวนี้รถปี น่าจะปีไม่50ก็51นะครับเท่าทีประมาณนั้นนะ นะครับ สวยเดิมๆนะครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดี ใบดันผันทวนหรือผันหลังก็ได้ครับตอนนี้ใส่ผัน3อยู่ครับเป็นผัน3ไคเฮงหลีนะครับKHL ไคเฮงหลีผันสวยครับ แต่ทดใบลงเล็กนิดนึงจะได้ไม่หนักรถนะครับ ท้ายเดิมๆแห้งๆครับ ยางดี4เส้น อันนี้เก็บงานให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งเลยนะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทครับ 299,000 บาท ตัวนี้ยันมา39ครับกำลังรื้อเช็คระบบ คันนี้ติดจองนะครับ กำลังเก็บงานส่งลูกค้านะครับ ยันมา39แรง สวยเดิมๆครับกำลังจะรื้อเช็คระบบ ด้านใน M 5000 M 5000 SU คันนี้ติดจองนะครับรอส่งเลิกพรุ่งนี้นะครับ ลูกค้า อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับส่วนยันมานี่ลูกค้า อำเภอ พระพาชัย นะครับจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ เครื่องอัดฟางเป็นจังหวัดพัทลุงนะครับ3รายการและที่ติดจอง รายการที่4ที่ติดจองนะครับ TD90 ครับ New Holland สภาพสวยเดิมๆครับ อันนี้ลูกค้า จังหวัดนครราชสีมาอำเภอจักราชครับจองเอาไว้เดี๋ยวรอเลิกจะส่งนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงรายการที่4เนาะที่ติดจอง แล้วก็อีกรายการหนึ่งรายการที่5อยู่ที่อู่ครับ45 DI ลูกค้า จังหวัดสุโขทัยนะครับติดจองทั้งหมด5รายการรถยังว่างอยู่15รายการ นะครับ ไอ้หนุ่มไวไฟเกษตรพัฒนาครับตัวท็อปครับเลททั้งคันตัวเดิน12เครื่องฮีโน่ J2 ปั๊มใหญ่260แรง นะครับปั๊มแฟดอีตัน23เลททั้งคันไอ้หนุ่มไวไฟปี55เล่มทะเบียนนะครับเป็นเล่มเกษตรนะครับ ของโรงงานเกษตรเลยนะครับ อันนี้รถ เกี่ยวนาปีแล้วครับเช็คเกี่ยวนาปีใบแท็กใหม่ครับเพิ่งเปลี่ยนเลยเสียจรันใบแท็กสั่งมาใหม่ๆเลยนะครับ โซ่เป็นโซ่อัดใหม่นะครับเสียขุนช้างเสียกิจขุนช้างมิวสิกศรีประจันนะครับ โซ่ยังอีกเยอะครับเกี่ยวไปแค่ประมาณ700ไร่ นะครับ ช่วงล่างเต็มนะครับเครื่องดีนะครับฮีโน่ ไอ้หนุ่มไวไฟ 890,000 ครับคันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองก็มีนะครับท่านไหนสนใจไม่ว่าจะเป็นผานพวนโรตารี่ตาช้าง180ตาช้าง182สวยเดิมๆเลยครับนะครับ ตราช้าง182นะครับตัวนี้ ใส่กับรถ45 47 L50 ใส่ได้นะครับประมาณนี้ ผานพรวนอีกหลายรายการ นะครับ ราคา10,000 กว่าบาท 20,000 กว่าบาทนะครับ มาเลือกชมได้นะครับผาน3ไข่เฮงหลีมีอยู่3พวง นะครับ ครับ นี่ไข่เฮงหลีนะครับผานสาม อันนู้นก็ไข่เฮงหลีนะครับไข่เฮงหลีมี3พวงคันพวงนึงติดอยู่ M 5000ทางนู้น นะครับอุปกรณ์มือสองก็มีนะครับต่อพวงมือหนึ่งก็มีครับฟาร์มเทค โรตารี่ฟาร์มเทค นะครับโอเคขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ